หลังจากปฏิบัติภารกิจค้นหาผู้สูญหายจากเหตุการณ์อาคารของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครพังถล่มตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเช้าวันนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ เฟซบุ๊ก ไทย Volunteer เอส เอ อาร์ Dog ไทยอาสาสมัครสุนัขกู้ภัยเผยว่าสุนัขกู้ภัย K ไนน์ ได้รับการดูแลจากทีมสัตวแพทย์อย่างใกล้ชิดมีการตรวจสุขภาพทำแผลและล้างตาเพื่อขจัดเศษฝุ่นที่อาจตกค้างจากพื้นที่อันตรายพร้อมทั้งฟื้นฟูร่างกายให้พร้อมสำหรับการปฏิบัติภารกิจต่อไปทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยยืนยันว่าสุนัขกู้ภัยทุกตัวมีสุขภาพแข็งแรงและพร้อมสำหรับการทำงานต่อพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทีมกู้ภัยและสี่ขาซึ่งยังคงเดินหน้าปฏิบัติภารกิจเพื่อค้นหาผู้สูญหายจากเหตุอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถล่มต่อไป
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN